สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สวัสดี สวัสดีลูกค้าช่างอาร์ตทุกท่านนะครับ หรือคนที่ติดตามชมนะครับ วันนี้ผมมารีวิวส่งงานปืนลูกค้านะครับ งานประดู่นะครับ งานไม้ประดู่ตัวนี้จะเป็น ตัวแรกนี้จะเป็นทรงคลาสสิกนะครับ ลูกค้าสั่งมาครับ เป็นประดู่ทั้งลำครับ รางก็ประดู่ตัวก็ประดู่ครับ สวยๆครับ ตัวถัดมาตัวที่สองเป็นกำคอนะครับ กำคอกงไกเลสนะครับ เป็นงานตัวประดู่นะครับ รางนี้จะเป็นไม้จิกนะครับ ตัวที่สามถัดมานะครับ เป็นมือสอดตัวใหม่ครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นรางไม้รวมครับ ตัวนี้เป็นงานพันเก้าครับ ตัวนี้ถัดมาก็เป็นรางไม้รวมเหมือนกันครับ เป็นมือสอดตัวเก่านะครับ ก็เป็นรางเป็นปีกอลูนะครับ ตัวที่ถัดมานะครับ ก็เป็นมือสอดตัวใหม่เช่นกันครับ แต่ตัวนี้จะแตกต่างเพื่อนขึ้นมาคือเป็นปีกโรลเลอร์นะครับ เป็นรางอลูครับ อลูเหลี่ยมครับ ก็เป็นงานไม้ประดู่ทั้งหมดครับ ส่งงานรอบนี้ก็สวยๆกันไปเลยครับ จัดให้ลูกค้าแบบเนียนๆไปเลยครับ รอบนี้ครับ ช่วงนี้แดดดีครับ งานเนียนได้ครับ ดูจากเงาวับเลยครับ ช่วงนี้แดดดีครับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแดดไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ งานออกจะเป็นเม็ดนิดนึงครับ ก็ต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะครับ ตามอากาศครับ ถ้าอากาศดีงานก็ได้สวยนะครับ อย่าเร่งช่างนะครับ ถ้าเร่งช่างก็อาจจะได้ไม่เนียนเท่าไหร่ครับ มาดูฝั่งนี้กันครับ งานสวยกันทุกด้านครับ ฝั่งนี้ก็สวยๆไปเลยครับ ฝั่งนี้ก็สวยๆไปเลยครับ ฝั่งนี้จะมีออกมาสองสีครับ เป็นไม้ประดู่ติดกำพีนะครับ สวยมากครับ งานรอบนี้สวยมากครับ ช่วงนี้อากาศได้ครับ อากาศร้อนเย็นครับ ช่วงเช้าจะมีเย็น ช่วงบ่ายจะมีร้อนครับ ก็ ทางช่างก็จะมาขอรีวิวงานก่อนส่งลูกค้า ใครชอบใครสนใจใครกดติดตามอยู่ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ใครอยากได้ใครอยากซื้อใครอยากสั่งก็ติดต่อมาได้ครับปืนยิงปลาช่างอาร์ตอุบลครับ สวยๆไปเลยครับ ตัวนี้งาน พันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ ตัวนี้เป็นงานโปรครับ ตอนนี้ปิดโปรแล้วนะครับ ถ้างานโปรตัวนี้ก็ราคาปกติก็จะอยู่ สองพันห้าร้อย ครับ ถ้าไม่ใช่โปรนะครับ งานสภาพนี้เลยครับ ตามที่เห็นเลยครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นแท่นให้ดูครับ นี่ครับตามนี้เลยครับ งาน พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็มีตามที่เห็นครับ กล้องอาจจะเบอร์ๆนะครับ มือช่างสั่นครับ งาน พันเก้าร้อยเก้าสิบ นี่สวยมากครับ เป็นราคาปกติอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย รวมส่งครับ รวมใช้พร้อมใช้ครับ ตัวนี้ครับ ถ้าเป็นงานรางประดู่ ตัวประดู่รางประดู่เขาเรียกว่าประดู่ทั้งลำครับ ก็จะอยู่ที่ สามพัน ครับ ตอนนี้รางไม้รวมครับ แต่ตัวประดู่ครับ อุปกรณ์เหมือนกันหมดทุกตัวครับ ตัวถูกตัวแพงอุปกรณ์เหมือนกันหมดครับ ใครสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้ครับ ปืนยิงปลาช่างอาร์ตอุบลครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เฟซบุ๊ก ใต้คลิปใต้ลิงก์ครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็โทรมาได้ครับ โทรมาสอบถามก่อนได้ครับ ใครสนใจยังไงก็สอบถามรายละเอียด ทางแชทก็ได้ครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ฝากปืนยิงปลาช่างอาร์ตอุบลด้วยนะครับ สวัสดีครับ